ครับผมสวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้กับบ่าวแดงเมืองน้ำดำเนาะครับ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงสำหรับชาวรักนกเขาทุกคนเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นแต้มแรกของหน้าอาจารย์อ้อมเนาะครับ นี่ครับเชลยตัวแรก หลังจากเมื่อเช้านั่งกินข้าวอยู่เพิ่นก็สู้กันอยู่พี่น้อง สู้กัน เสียงกลางครับพี่น้องเสียงกลางม้วนๆกลมๆเนาะ ครับ เจ้าดาวรุ่งจัดอีกแล้วครับ จากคลิปเมื่อเช้านี้เนาะครับ
ดาวรุ่งหมดเลย
ครับผมผู้ใดสนใจจะเอาไปเลี้ยงกับกิ่งกลางมาเนาะครับแบ่งคือเก่าครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเป็นคลิปสั้นๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกันต่อไปเนาะครับเนาะในช่องบ่าวแดงเมืองน้ำดำ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ใส่ละ